ครับสวัสดีครับเจอกับสิงห์พัฒนาการช่างกันอีกครั้งนะครับ จากคลิปที่แล้วเราได้เริ่ม ต่อให้ลูกค้านะครับแต่วันนี้ เสร็จนะครับเสร็จ ภายใน5วัน ตอนนี้ก็ นำส่งลูกค้าที่หัวหินนะครับ ดูนะครับ รถ นี่ขนาดกว้าง 1.80 เมตรนะครับ แล้วก็ยาว4.50 เมตร นะครับ ช่าง แกะ ออกไฟนะครับ มีไฟท้ายให้ นี่ครับ ระบบ4ล้อนะครับ น้ำหนักได้สบายนะครับ นี่ก็จะถึงเพชรบุรีฮะ ไปทางหัวหิน อีก50-60 โลนะครับ ครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เทรลเลอร์นี่นะครับ อู่สิงห์พัฒนาการช่างนะครับ เบอร์ 0808207898 นะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ150 กิโลเมตรส่งฟรีนะครับ แต่ถ้าเกินจาก นั้นไปก็ ต้องขอค่าน้ำมันมานะครับไกลเกินก็ไม่ไหว เพราะทางเราก็ได้ ต่อให้ถูกสุดแล้วนะครับ ไม่มีใครถูก กว่านี้อีกแล้ว นะครับแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้า นะครับสวัสดีครับ